หลังจากที่ EP 1 ผ่านมานะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากที่กดไลค์จนถึง 100 ไลค์นะครับ ต่อไปก็จะเป็น EP ที่ 2 มาดูกันครับว่า EP นี้เนี่ยจะไปได้ถึงไหนนะครับ แล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเหมือนเดิมครับ EP 2 พี่ขอคน1ไลค์แต่ว่าตั้งไว้นะครับ200 ไลค์ถ้าถึงเร็วพี่ก็จะรีบลงคลิปแบบคลิปนี้นะทุกคนเอาละครับผมแล้วก็ไปดูกันครับผมว่าจะเป็นยังไงสำหรับ EP นี้ let's go คือตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่า lucky ผมครบแล้วนะฮะ แต่ว่าผมจะเล่นไปถึง 2 ชั่วโมงไว้ทุกคน โอเค อย่างแรกเรามาทำภารกิจกันก่อนนะครับ ก็คือให้ฆ่านินจากัปตันนะครับ10 ตัว เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมก็ทำภารกิจเสร็จแล้วนะ บอกเลยว่าโคตรง่าย และภารกิจต่อไปให้ฆ่า Forsaken One นึกถึง skin Valorant เลยว่ะ อ๋อให้ฆ่าอิทาจินะทุกคน โอ้โห เป็นบอสด้วย ชิวๆ และบอสอิทาจิก็ใกล้ตายแล้วทุกคน เรียบร้อยผมภารกิจเสร็จแล้ว บอกเลยว่าง่ายมากครับ มันก็ไม่ง่ายหรอก คือไอพี่ก็ AFK นานอยู่แหละ นี่ครับเสร็จแล้วผมสำหรับภารกิจนี้นะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูภารกิจอื่นกันต่อเลยนะครับ เข้าไปในหมู่บ้านมีภารกิจใหม่ครับสำหรับนินเทนอ่านถูกปะวะเนี่ยน่าจะอ่านถูกแหละทุกคน ให้เราตามหาอะไร Secret Scroll แต่ว่าผมจำได้เพราะว่าพี่เคยเล่นมาก่อนนะทุกคนทำตามพี่ได้เลยนะครับมาอยู่หลังน้ำพุนะทุกคนไป let's go เป็นไงพี่จำได้นี่ครับถึงแล้วรับภารกิจเลยนี่เสร็จแล้วบอกเลยว่าโคตรง่ายครับทุกคน ภารกิจต่อไปให้ฆ่าอีกแล้วเหรอ Forsaken โอเค ผมรู้สึกว่าผมตีบอสช้าเกินไปนะ พี่ก็เลยใส่ boost damage ไปอีก1ชั่วโมง เรียบร้อยครับสำหรับบอสอิทาจิดอยครับผมต่อยไปละ โอ้โห ต่อไปทำภารกิจอะไรเนี่ยโคตรเยอะให้defeat Snake Lord แล้วก็ Ninja General นะครับ แล้วก็นินจากัปตัน โอเค ไปทำให้เสร็จน่าจะไม่ยากมากครับทุกคน ตอนนี้พี่ก็เหลือแค่ภารกิจเดียวเลยครับ ก็คือการฆ่า Snake Lord แต่ดูเหมือนว่าต้องทำลายประตูนี้ก่อนนะครับ 40,000 DPS มาดูกันว่าพี่จะทำลายได้หรือเปล่า เอาละเอาละเหมือนจะมาครับ เหมือนจะมาปึ๊บปึ๊บยังไงครับ เหมือนจะทำลายประตูพังหรือเปล่าทุกคน จังหวะนี้ เฮ้ยเหมือนจะตึงมือตึงมือ ตึงมือยังไงครับ ยังไงเบงเรียบร้อยครับ มาก็เหลือแค่จัดการเจ้า Snake Lord ทีนี้ผมก็จะทำการสุ่มไข่แล้วก็ตีบอสไปเรื่อยนะครับ เก็บเงินให้ถึง 19 ล้าน และไปด่านต่อไปกันนะครับทุกคน พี่ขออัพเป็นตัว ด่านนารูโตะแล้วกัน ไปสุ่มกันยาวๆครับทุกคน เรียบร้อยครับ ตอนนี้พี่ก็ทำการสั่งอาหารเรียบร้อยทุกคนมารับภารกิจกันเลย บอกเลยว่า easy ครับ โอ้โห แล้วเงินตอนนี้ก็พอที่จะไปด่านต่อไปแล้ว เฮ้ย ได้ที่ขี่มาใหม่ เป็นกบอบอบอบ <laughs> เฮ้ยแต่อันนี้เหมือนจะใช้ bug ได้นะ ตอนแบบว่าลง raid เนี่ย คือมันจะทำให้เรากระโดดสูงขึ้น ไป ด่านอะไรวะเนี่ย ด่านโจโจ้หรือเปล่า โอ้โห นี่ครับอาณาจักรของโจโจ้ ใครที่เคยดูเรื่องนี้ก็อย่าลืมเม้นต์มาด้วยนะครับ บอกเลยว่าพี่ดูแค่ถึงภาค 3 มันมาก อันนี้ที่เหมือนเดิมเลยครับ ให้เราทำการฆ่ามอน 30 ตัว เนี่ยข้อดีของการมีวงกว้างนะเนี่ยผมฆ่าได้ทีละ3ตัวแล้วก็พับหน้าจอ เปิดแมทคิดน่าจะเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วภารกิจ ผมก็ทำภารกิจมาเรื่อยๆนะครับจะถึงภารกิจนี้ บอกได้เลยว่าตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเริ่มตีไม่ค่อยไหวแล้วนะฮะ เริ่มใช้เวลานานในการตี สลับบอสอะไรก็ไม่รู้อลูมิเนียมนะครับโอเคกดรับภารกิจไปครับเหมือนจะเสร็จภารกิจแล้วฮะแล้วก็ปลดล็อกด่านข้างในแล้วทุกคนนี่เราเข้าไปสำรวจกันเลยดีกว่าแล้วอะไรเนี่ย <laughs> ไม่มีคนแบบว่าให้เราเดินข้ามไปด้วยครับผมรู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวนะครับก็เลยกลับมาดีกว่านะทุกคนกลับมาฟาร์มรอบนี้ผมก็จะเอา mythic แล้วนะฮะผมสลับด่านโจโจ้นะหวังว่าผมจะได้แล้วก็ legend ด้วยนะครับโอเคปะนั่งสุ่มผมจะให้กับตัวเป็นซันจิแล้วกันครับเพราะว่าผมจะปั้นมันยาวๆแต่ไม่รู้ว่าถ้าได้ mythic เนี่ยผมก็ต้องเอา mythic ทั้งทีมนะครับใน part นี้นะ part ที่2เนี่ยพยายามจะเอา mythic ให้ได้ครับผมดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะได้ mythic แล้วนะครับเพราะว่าพี่ติ๊กแค่ mythic เพราะว่าพี่ได้ด่านlegend มาแล้วฮะโอ้โหมาแล้วครับ mythic ตัวแรกของทีมเราทุกคนโอเค โอ้โห มาอัพเวลให้ mythic เลยครับเดี๋ยวเราจะหา mythic กันทั้งทีมต่อนะทุกคน let's go ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับพี่จะมี mythic ครบ3ตัวแล้วนะฮะเราก็ไล่อัพกันไปครับมาได้ตัวใหม่เดี๋ยวเวลาเอาซันจิออกแล้วครับผมนี่ก็ในที่สุดผมก็ครบแล้วนะ mythic 3ตัวไม่คิดว่าจะได้เร็วขนาดนี้นะครับด้วย lucky 12มีคูณ2 luck มี boost ทุกอย่างคือเร็วมากครับทุกคนถ้าตัวนี้ว่าเริ่มเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจนะครับเรียบร้อยครับทุกคนไป let's go ก็เดี๋ยวเราจะไปลุยภารกิจในเมืองเลยดีกว่านะครับว่าจะทำยากแค่ไหนนะฮะนี่ก็คือมันบอกให้เราไปซ่อม Cosmic Summoner นะครับปะเหมือนจะได้หา Cosmic หรือเปล่าเนี่ย ผมว่าถ้าให้หา Cosmic จริงๆเนี่ยคือต้องใช้เวลานานมากนะครับ5ล้านบาทจัดไปเลยครับมีเงินเยอะเอาว้าไปภารกิจเสร็จแล้วครับ นี่มาได้หา Cosmic จริงๆก็สำหรับภารกิจนี้พี่อาจจะต้องเลื่อนไปก่อนนะครับเพราะว่าต้องใช้เวลาค่อนข้างนานในการหา Cosmic เนี่ยโอเคภารกิจต่อไปของเราก็คือให้ฆ่า Gunslinger ป่ะฮะมาเราไปทำภารกิจกันเลยดีกว่าครับทุกคนตอนนี้พี่ก็ทำภารกิจจนมันให้ไปปลดล็อกด่านใหม่นะไม่ใช่ว่าด่านใหม่คือต้องทำลายประตู 150,000 DPS นะฮะมาดูกันว่าพี่ทำลายได้ไหมนี่น่าจะไหวนะเพราะว่าผมฟาร์มมาเยอะให้ฆ่าดีโอเหรอเนี่ยดีโอคือ Godly Rock นะฮะโอเคโห50 ล้านทุกคนก็ไม่รู้ว่าพี่จะใช้เวลานานแค่ไหนนะแต่ว่าน่าจะชิวๆเพราะว่าพี่จะ AFK นะฮะแล้วก็สุ่มไข่อัพตัวแล้วก็ตีดีโอวนไปเรื่อยเก็บตังค์70 ล้านไปด่าน Demon Slayer นะทุกคนมาดูกันว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนนะครับในการที่จะไปด่านใหม่นะทุกคนแต่ก่อนที่เราจะ AFK เนี่ยผมขอไปเปลี่ยน talent ของเจ้า mythic ทั้งหลาย3ตัวนี้ก่อนนะฮะเป็นระดับ rank S นะทุกคนก็แค่แบบเป็น S นิดนึงอ่ะคือผมก็ไม่ได้กะให้ S แบบทุกตัวนะเพราะว่าพี่เนี่ยจะทำทีม Harmony ด้วยนะครับตอนนี้พี่ก็ทำการรี stat เรียบร้อยแล้วนะฮะก็พอเป็นพอไปได้นะ AS บ้างอะไรเงี้ยคือไม่ต้องเป็น S ทุกตัวนะครับเอาแค่แบบว่าพอรีไหวเพราะพี่ต้องเก็บ talent ไปทำตัวด่านอื่นบ้างนะฮะแต่เวลาวนกลับมา AFK ตรงนี้ฮะแล้วก็ฟาร์ม DO เพื่อที่ทำ quest เสร็จแล้วก็เก็บเงินได้ถึงจะได้ไปด่านต่อไปกันนะทุกคนโอเค ยาวๆหวังว่าจะได้ Cosmic นะครับทุกคนภาวนาร้าน Nemo Shop บริการขายไก่ตันในราคาที่โคตรถูกมีหลายแบบเช่นไก่ตัน6หมัดไก่ตัน V4 tier 10และ tier 1ใครสนใจไปจัดกันได้เลยนะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะจ๊ะน้องชายคือตอนนั้นเนี่ยพี่ AFK จนมาได้ mythic 2ตัวนะครับแล้วก็มีเงิน300ล้านภารกิจก็เสร็จแล้วบอกเลยว่า AFK โคตรนานนะทุกคนโอเคเปื่อยอยู่นะตอนนี้ก็ไปด่านต่อไป Demon Slayer เข้าไปเลยนี่ด่านใหม่ถือกำเนิดแล้วครับน่าจะฟาร์มอะไรกันอีกยาวนะทุกคนเหมือนภารกิจต่อไปมันจะให้ผมซ่อมอะไรไม่รู้ฮะ Laboratory ฮะเหมือนเป็นโรงงานอะไรอย่างงี้เปล่าวะไปซ่อมกันดีกว่าเรียบร้อยครับซ่อมไปแล้วนะทุกคน เฮ้ยเหมือนจะให้เราทำการอัพแชมเปี้ยนหรือเปล่า1ขั้นไอ้นี่ผมว่าไม่น่าผ่านนะฮะ DPS 500,000เนี่ยก็มาดูกันว่า EP เนี่ยพี่จะสามารถทำลายมันพังได้หรือเปล่านะโอ้โหไม่น่าไหวครับ500,000นี่ขนาดมี boost damage ด้วยนะครับเหมือนภารกิจจะให้เราทำเป็นขั้นหนึ่งนะฮะเดี๋ยวพี่จะทำ mythic ตัวนี้เป็นขั้นหนึ่งเลยแล้วกันนะฮะทุกคนโอเคพี่ไปหา mythic มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งครับเรียบร้อยแล้วผมขั้นหนึ่งเสร็จภารกิจโอ้โหได้ของอะไรมาเต็มเลยครับเฮ้ยนี่ไงขั้นหนึ่งครับ damage เพิ่มมาโคตรเยอะทุกคนจากตอนที่ยังไม่ได้เป็นขั้นหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเรามาวัด DPS ดีกว่าว่า DPS เราถึง500,000หรือยังพี่ว่าน่าจะยังไม่ถึงว่ะคือมันต้องอัพตัวด้วยเนาะคือพี่ยังตัวแบบกากๆกันเลยแบบเวลตัวละครอะอย่างน้อยต้อง70-80อะไรเงี้ยเนี่ยน่าจะไม่ไหวแต่อย่างน้อยก็เพิ่มมาจากเดิมนะเยอะอยู่ปั๊บ300,000กว่าๆทุกคนตอนนี้พี่ก็มาทำ quest หินแล้วนะฮะ DPS 150,000 บอกเลยว่าโคตรง่ายเพราะพี่ผ่านมาแล้วไง 150,000 เรียบร้อยครับผมภารกิจเสร็จแล้วถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับแถวเนี้ยหรือว่าด่านเนี้ยมันจะมีด่านลับอยู่ฮะนี่ไงครับที่ลับเดินตรงไปเลยจำได้อยู่ครับคือตั้งแต่ด่านอะไรนะโจโจ้ไปถึงด่านสักด่านนารูโตะมันจะเริ่มมีที่ลับเข้ามานะอันนี้ก็ถือว่าเป็นที่ลับที่หนึ่งนะครับนี่ รับไปเลยภารกิจนี้มันให้ฆ่าตัวแรกครับผมด่านแรกนะฆ่าตัวสีเหลืองด่านแรกครับผม Yellow Force จำได้กันใช่ไหมทุกคนฆ่า10ตัวเรียบร้อยครับเสร็จละต่อไปก็ฆ่าสีแดงนะอีก20ตัวครับไปแป๊บเดียวน่าจะแป๊บเดียวเรียบร้อยครับผมสำหรับทำ quest นี้ต่อไปฆ่า enemy 5,000 ตัวบอกเลยว่ายาวๆครับแต่ว่าผมขอทำ quest ไม่ใช่ quest ดิเขา achievement แล้วกัน damage นะครับให้ค่าทั้งหมด 1,000 นะครับแป๊บเดียว XP น่าจะไม่ถึง5ทีครับน่าจะได้แล้วเนี่ยครับทุกคนใกล้แล้วครับได้แล้วครับผมบวก damage 25% นี่โอ้โหแล้ว quest ต่อไปโคตรยากค่า 5,000 นะครับก็น่าจะสุ่มไข่กันไปยาวๆหวังว่าพี่เนี่ยจะได้ cosmic ได้อะไรนะฮะมี quest อื่นให้ทำอีกหรือเปล่าเหมือนว่าผมจะผ่านอันนี้ไปนี่ครับกิยูรับ quest จากกิยูเลยดีกว่าคือผมผ่านนี่ให้ทำลายหินเรียบร้อยครับทำลายไปแล้วให้ทำลายหินอีกรอบนึง 500,000 DPS ถ้าผมทำอันนี้ได้เนี่ยคือพี่ก็สามารถปลดล็อกไอ้ Ascension 2 ได้นะเฮ้ยถึงเปล่าเนี่ย 400,000 กว่าแล้วนิดเดียวไม่น่าถึงนะครับโอเค ก็เดี๋ยวหลังจากเนี้ยพี่จะสุ่ม AFK ยาวๆแล้วนะครับ อัพตัวละครแล้วก็หา mythic เซนิสึนะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะทุกคนตอนนี้นะครับพี่ก็ได้เซนิสึมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนี่โอ้โหไป เดี๋ยวเราไปตีหินดีกว่าว่าเราจะสามารถตีหินได้หรือเปล่าครับ500,000 DPS เอาละทุกคนใกล้แล้วใกล้แล้วอึ๊บ300,000แล้วครับ300,000แล้ว400,000นี่เรียบร้อยครับผมโหโคตรไวเอาตีอย่างแป๊บเดียวเลยนะ มีหินอีกเปล่าเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะมีอีกนะ เดี๋ยวผมรับภารกิจเลยดีกว่านะฮะว่าเราจะได้อะไรต่อนั่นไง2 ล้าน DPS อ่ะมาดูกันว่าผมจะทำได้หรือเปล่าเฮ้ย700,000 8 ล้านหนึ่งโอ้โห แล้วยังไงครับแล้วทำได้ว่ะเฮ้ย DPS ผมเพิ่มมาเยอะจัดเลยอะ EP นี้ก็ไม่ขอเลยครับขอสัก100 ล้าน DPS ได้ปะ100 ล้านอะไม่รู้ทำได้เปล่าตอนนี้นะผมก็สามารถเปิดไข่ได้4ฟองแล้วนะครับแต่ว่าพี่ลืมอัดนะทุกคนเป็นไงโคตรเอ4ฟองกว่าจะทำภารกิจได้โคตรนานเลยนะฮะนี่ภารกิจ achievement ผมก็ต่อไปนะที่ผมคิดจะทำเลยก็อาจจะเป็นในเรื่องของ lucky นะครับอีก10ชั่วโมงแล้วก็ damage นะครับแต่ว่า damage คงยากแล้วก็เปิดไข่คือแบบโคตรยากแสนฟองทุกคนนี่ครับผมได้เซนิสึมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำเซนิสึให้เป็น1ดาวกันนะครับนี่ใช้ไปเลยครับผมสำหรับอีกตัวหนึ่งแล้วก็ใช้ส่วนอีก10ส่วนนะครับเรียบร้อยครับเป็นเซนิสึ1ดาวแล้วนะครับทุกคน damage เพิ่มมาเยอะมากตอนนี้นะครับผมก็มีเงิน500ล้านแล้วนะครับมากกว่า500ล้านด้วย ไปด่านต่อไปเลยดีกว่าก็คือมหาเวทผนึกมารมารมารโอ้โห และภารกิจให้ทำเยอะมากครับทุกคนโอ้โหเยอะจริงๆเดี๋ยวเราไล่ไปทีละภารกิจเลยดีกว่านะฮะแต่ผมกลัวว่า EP นี้จะน่าเบื่อเดี๋ยวพี่จะไปลง raid แล้วก็ไปลงหอคอยกันนะครับว่าเราถึงหอคอยชั้นไหนกันแล้วก็เดี๋ยวผมขอทำภารกิจอันนี้ให้เสร็จก่อนนะครับตอนนี้นะผมก็ถึง tower ที่78แล้วนะฮะเพจพี่ก็มีอยู่ 39,000ผมคิดว่าผมจะซื้อ game pass บวก2ตัวละครเพิ่มนะครับนี่ 45,000 เพชรนะครับเพราะว่าน่าจะสำคัญกว่าเปิดเพิ่มอีก2แล้วผมก็เพิ่งจะทำภารกิจเสร็จคือสามารถใส่ตัวเพิ่มได้นะครับจากใส่ได้3กลายเป็นใส่ได้4ทุกคนก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีเพราะว่ามันเพิ่ม damage ให้เราได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วพี่ก็ใส่โค้ดไปนะครับเพราะว่าโค้ดมาใหม่ค่อนข้างเยอะนะฮะนี่มี boost damage ด้วยผมก็ใช้เลยแล้วกันเพราะว่าอยากจะลง tower ให้ไวขึ้นแล้วก็ไปได้ไกลขึ้นนะครับเพราะว่ากลัวว่าเพชรมันจะไม่พอนะทุกคนนี่ดีเพชรพี่6ล้านแล้วนะฮะตอนแรกคือประมาณ3ล้านหน่อยๆถึง4ล้านนะครับประมาณนั้นแต่พอใช้ boost ไปก็ประมาณ6ถึง8ล้านนะครับก็มาดูกันว่าผมจะเก็บเพชรถึงหรือเปล่าอ๋อนี่นะครับพี่ก็ถึง tower ที่84แล้วนะเหมือนบอสตัวนี้น่าจะชิวๆนะครับผมสามารถซื้อบวก2ตัวละครเพิ่มได้แล้วรอแล้วทุกคนจัดเลยครับผมนี่ อ้าว 44,000ไม่ใช่หรอ 44,500อ๋อต้อง 44,000 45,000ประมาณนั้นนี่ได้แล้วโอเค ผมออก tower เลยครับผมไม่เล่นละเบื่อมากผมโคตรเอียเลยทุกคนอันนี้คือผมไม่ได้พากนะผมพูดสดเลยมาครับผมซื้อเลย 45,000 เพชรเรียบร้อยครับผมใส่ได้2ตัวแล้วทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สบายมากนี่ achievement ได้ด้วยฮะบวก2ตัวแล้วก็ harmony 1เดี๋ยวผมจะทำ harmony 2ด้วยนี่เรามี dash ด้วยครับกระโดด jump dash speed น้องๆน่าจะถามกันนะพี่อัพอะไรดีเอาตรงๆไหมตอนนี้ผมมองว่า speed ผมโอเคแล้ว dash ก็โอเคครับ โดด แค่ครั้งเดียวเห็นปะผมจะอัพกระโดดครับผม parkour จะได้สบายหน่อยนี่1 2อ้าว1อ่ะประมาณ2ครั้งนะ1 2นี่โอเคก็ประมาณนี้เอาหลังจากนี้ทุกคนพี่จะไปลง raid กันแล้วครับแต่ว่าก่อนเราที่เราจะลง raid เนี่ยผมจะใช้ buff เงินด้วยนะฮะแล้วก็ buff drop จะได้ drop เยอะขึ้นเงินเยอะขึ้นเวลาลง raid นะครับไป let's go หินที่เราจะใช้เนี่ยง่ายๆเลยครับดูตัวละครเรานะว่าส่วนมากเนี่ยเป็นตัวละครอะไรโจโจ้ครับตอนนี้ก็เอาโจโจ้ไปก่อนนะครับพอโจโจ้เสร็จปุ๊บเราก็ค่อยมาเป็นมหาเวท demon นะครับประมาณนั้นโอเคแล้วเราลงโจโจ้เลยดีกว่าครับ let's go เผื่อแบบได้ skin mythic อะไรอย่างงี้นะฮะไปผมรู้สึกว่าผมไม่ไหวนะครับพี่เลยคิดว่าพี่จะออกเลยดีกว่าเพราะว่ามันเกิน5นาที cooldown แล้วนะผมจะไม่ตีบอสเพื่อทำให้มันเสียเวลานะฮะก็ DPS ระดับประมาณ6ล้านถึง8ล้านเนี่ยยังไม่ไหว medium นะครับ ก็ไปลงเขาเรียกว่าระดับ easy ก่อนนะครับทุกคนโอเคปะก็หลังจากนี้พี่จะฟาร์มจนน้ำยาพี่หมดนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้ผลประกอบการยังไงบ้างนะทั้งของทั้งหินโจโจ้นะทุกคนเราจะได้ skin หรือเปล่ารอติดตามกันครับแต่ผมว่าน่าจะไม่ได้เพราะว่าลง easy โอเคครับหลังจากที่พี่ลง raid ไปบอกได้เลยว่านี่คือผลประกอบการของเราครับ1ชั่วโมงคือผมก็แอบอู้บ้างแหละคือลงปุ๊บเรามาต้องรอ cooldown ผมก็เลยมาสุ่มบ้างนะครับก็เลยอาจจะได้ของแค่นี้นะครับนี่ประมาณนี้แล้วพี่ก็ใส่ให้กับตัวละครพี่ตามนี่เลยครับผม6ตัวนะฮะก็ค่อนข้างที่จะโอเคปะเดี๋ยวเราไปสุ่ม quirk ให้ตัวด่านโจโจ้เลยดีกว่าไม่รู้ว่าผมจะได้ quirk อะไรนะสุ่มให้ตัวนี้เลยนะครับตัวที่อัพขั้น1ไปนะเราจะปั้นมันนะทุกคนก็อันนี้ติ๊กไว้ตรงนี้เลยสุ่มไปทั้งหมด100รอบนะครับก็ภาวนาคือผมจะติ๊กไปเลย auto กันเลยครับผมก็จะเอา strong สีลุงก็จำเป็นครับ Thief จำเป็น damage แรง assassin ตีบอสแรงครับส่วนอันนี้ก็ตีบอสแรงกว่า assassin buff DPS แรงสุดในเกม Archmage กลางๆครับอันนี้ก็ lucky เอาไว้ก่อนแล้วกัน Giant teleport อาจจะไม่นะครับเพราะว่ามันแค่ warp เฉยๆนะเท่าที่พี่รู้นะครับปะเรามาหาอะไรดีกว่า เฮ้ยได้ Thief ว่ะสวยได้แบบลุงนะครับทุกคนเปิดมาโคตรเฟี้ยวโอเคนี่คือเราได้ Thief แล้วนะฮะ1อันก็ damage จะเพิ่มมาค่อนข้างเยอะนะครับก็ไม่เยอะมากหรอกแต่ว่ากลางๆนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาหาตัวอื่นต่อนะครับทุกคนได้ Genius 3มาแต่ว่าเราไม่ได้ติ๊กไว้พอเราไม่ได้ติ๊กปุ๊บเรียบร้อยผมขอติ๊กไว้ดีกว่านะทุกคนคือได้ Genius 3มาแต่ไม่ได้ติ๊กอ่ะผมติ๊กอันที่จำเป็นแล้วกัน lucky ไม่ตอบอันนี้ไม่ได้ของเยอะขึ้นผมไม่ใช้ดีกว่าโอเคแต่ว่า Genius 3ควรจำเป็นนะที่เก็บไว้ควรที่จะเอา Genius 3เนี่ยอัพเวลเร็วขึ้น อันแน่นึกว่าจะได้ Black Hole Sniper ว่ะทุกคนเฮ้ยทำไมดวงดีจังวะลาดเนี้ยดูดิ buff ลุง buff อะไรมันได้ง่ายเหรอครับทุกคน buff ลุงเกมเนี่ย Genius 2ไม่เอาครับเราจะเอา Genius 3แล้วก็สุ่มเลยคุ้มนะสำหรับ1ชั่วโมงนะครับที่เรานั่งฟาร์มกันมานะครับแล้วก็มานั่งสุ่มหา quirk ก็โอเคนะสำหรับ3ตัวนี้ไม่เชิงว่า3ใน2ตัวแรกแต่ว่าอีกเหลือ500กว่าชิ้นเนี่ยพี่ขอของดีๆแล้วกันนะตัวท้ายเนี่ย เฮ้ยอันนี้ได้ Genius 3ว่ะทุกคนเอาเรื่องนะตัวนี้เป็นสายอัพเวลตอนแรกแม่ง Genius 2อันนี้จะ Genius 3โอเคก็เดี๋ยวเราจะมาหา buff ให้ตัวนี้ด้วยฮะเพราะว่าตัวนี้ยังไม่มี quirk เลยใช้อันนี้ไปได้อะไรก็เอานั้นเลยครับผมลุ้นเอาว่าจะได้ ตกใจถ้าได้จริงนี่คือฮาเลยนะประเด็นอะครับหมุนไปเรื่อยครับทุกคนคือเราจะเอาอันที่แบบมันพอเป็นไปได้อะอันนี้คือไม่ไหวนะเนี่ยรอบท้ายครับ โอเคเสียงเราก็ได้ strong 1ก็ยังโอเคนะครับประมาณนี้โอเคทีมเรามี damage กันทุกตัวแล้วนะฮะนี่เดี๋ยวให้ดูใช้ Thief 1อันใช้ snipe 1อันนะครับแล้วก็ Genius 3 up level นะครับก็น่าจะไปอัพให้มันยาวๆนะตัวนี้น่าจะได้ใช้ยาวๆเลยครับโอเค ทีมเราก็ mythic กันหมด5ตัวแล้วนะฮะผมจะ scrap อันที่ไม่จำเป็นนะครับผม scrap บอกให้หมดโอเคตอนนี้เรามีน็อตทั้งหมด42นะหรือว่า scrap นะครับผม42อันเดี๋ยวเราจะไป re stat ให้ของ mythic กันนะครับมาดูกันว่าผมจะได้อะไรที่มันดีๆบ้างอ้าวคือมันต้อง unlock ก่อนเหรอโอ้โหจบแล้วไปเราไปโลก curse กันดีกว่าผมจำได้ว่ายังเหลือภารกิจอีกที่ผมยังไม่ได้ทำนะครับ defeat finger อ๋อจำได้แล้วอยู่ตรงไหนผมจำได้แล้วนี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ finger ของเรา ผมต้อง AFK นั่งฟาร์มตัวนี้ยาวๆอันนี้เหมือนจะเป็นที่ลับนะครับอ่ะลองเข้าไปดีทุกคนเฮ้ย คือผมก็ไม่ค่อยมาตรงนี้หรอกนะมาน้อยมากคืออะไรอ่ะอ๋ออยู่ฝั่งนู้นนะ เรียบร้อยครับ2 ล้านแตกต่อไป1 ล้านดิเอ้าเฮ้ยพี่ทะลุมา2 ล้าน DPS อะไรวะเนี่ยมันมีที่หนึ่ง1 ล้าน DPS ขออนุญาตทำลายก่อนละกันไม่ยากครับไม่ยากแตกแตกเรียบร้อยเบงเฮ้ยเป็นทางลับแบบวะอ๋อนั่นเป็นบอสที่สุ่มกับตีบอสไปด้วยในตัว ภารกิจผมพอดีด้วยโอเคปะ นี่ไงเจอละ scrap ไปเลย250 ล้านครับซื้อเลยครับ โอเคครบหมดครบหมดไปครับทุกคน เอาผม scrap หมดแล้วภารกิจเสร็จหมดโอเคแต่เราไปเปลี่ยนเอาความสามารถของ skin นะครับ1 ครั้งแต่ว่าผมจะหาจนกว่าผมจะได้อันที่ดีที่สุดของ mythic หยอกเอาอันที่แบบว่ามันรู้สึกว่ามันดีอ่ะผมก็จะโอเคบอสนี่ถือว่ายังไม่ดีมากนะครับอันนี้ก็คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอเคอันนี้ดีใช้ไปก่อนรอมีเศษเยอะๆค่อยเพราะผมถือว่าเป็นให้เป็นอันดับ2 ถึง 3เลยนะไอความสามารถของไอเนี่ยฟูเรียสเนี่ยคืออันนี้ดีจริงก็ตอนนี้ตัวนี้ค่อนข้างตึงนะครับนี่ เมื่อกี้พี่อัพไปเรื่อยไปหรอก็ damage ประมาณนี้นะdamage ประมาณนี้ตัวนี้เหมือนจะตึงไปหน่อยเพราะว่าได้ตีฟมา damage 290,000อันนี้ 250,000เอ้ยลืมบางอย่างผมต้องทำเป็นทุกตัวเป็น Talent S ให้หมดเลยนะนี่อันนี้อาจจะต้องทำเป็น S ด้วยหรือว่าไม่ทำดีวะเดี๋ยวหนึ่งกันละกันเนาะนิดนึงนิดนึงเหลือเดียวครับ S อันเดียวโอ้โห double S สวยตอนนี้เรา S กันเกือบหมดทุกตัวนะเหลือนี้ตัวเดียวตัวนี้อาจจะปั้นด้วยนะตัวนี้ปั้นเลยแล้วกันให้มันเป็น S ได้ A เหรอ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าไทยเหลือ200ไปยาวๆ ต้องได้ S แล้วผมอ่ะคือเราได้ sniper มาเว้ยคือผมอยากให้แบบว่า crit damage มันสัก double S เลยประมาณเนี้ยแต่ว่ามันห่างกันไม่เยอะหรอกแต่ว่าอยากได้ double S นะไม่รู้ว่าจะได้ไหม ไปหาต่อคือผมได้ S ไอเนี่ยแล้ว crit damage ผมไม่ได้ S โอเคผมล็อกไว้นะเพราะว่า95เนี่ยถือว่าเยอะนะครับโอเคประมาณนี้แหละ94ไม่ได้แย่มากก็ประมาณนี้นะสำหรับทีมพี่ตอนนี้นะครับก็ทำ mythic ทั้งทีมนะครับตอนนี้ก็ rank A S S S นะครับผมประมาณนี้แล้วก็ S เกือบหมดมี A ตัวเดียวนะครับเพราะว่าพี่ขี้เกียจปั้นแล้วก็มีของที่ว่าเอาไว้ใส่นิดๆหน่อยๆนะเป็น quirk ไม่ได้โหดมากโหดเป็นบางตัวเดี๋ยวสำหรับ EP หน้านะครับ EP 3 เนี่ยพี่อาจจะทำทีม DPS แล้วก็อาจจะเป็นทีม drop ทีม Lucky น่าจะรวบหมดเลยนะ EP หน้าเนี่ยส่วนตัวรับ cosmic เนี่ยต้องรอลุ้นเอาครับว่าพี่จะได้หรือเปล่าก็รอดูติดตามกันนะครับเพราะพี่ต้องสุ่มหา mythic หลายตัวมากนะในการทำทีม DPS เพราะว่าต้องทำเป็น2ขั้นแล้วก็ทีม luck ทีม drop อีกก็จังหวะนั้นนะอาจจะได้ cosmic แบบบ้างนะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะผมใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตอน EP 3อาจจะนานหน่อยนิดนึงนะฮะเพราะว่าพี่จะเริ่มทำวันที่23นะครับผมแล้วเจอกันครับน้องชายหรือฝากกดไลค์ด้วยนะครับคลิปนี้พี่ขอสักประมาณ200ไลค์นะครับน้องชายแล้วเจอกันครับผม